คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางของ
ไม่ใช่เซียนแต่ให้หวยแม่นเด้อครับผม
ค่ะบ่แม่นเซียนแต่ว่าให้หวยแม่นแม่นอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่า
<laughs>
สองงวดแล้วเด้อครับผม
ค่ะ
ให้ล่างขึ้นบนครับพี่น้อง
วิ่งกับเขา
วิ่งกับเขา
ให้สามหางอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
จับทิศทางเพิ่นให้ได้เด้อค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอ่าบ่แม่นเซียนแต่ว่าเพิ่นให้หวยแม่นอ่าน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณเพิ่นที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าน้ำเชียตามเพิ่นมาตั้งแต่งวดที่มันออกศูนย์ห้าเด้อค่ะข้างบนเนาะ
ครับ
ค่ะ อันเพิ่นให้วิ่งล่างห้าจับคู่ให้ศูนย์ห้าแต่ว่ามันไปขึ้นบนเก้าศูนย์ห้า
ครับ แมน
ค่ะวิ่งกะถืกจับคู่กะถืกแต่ถ้าพูดโดยรวมแล้วก็คือว่าอ่ามันมันบ่ถืก
มันบ่ถืก
ค่ะมันไปล่าง
แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องสังเกตตัวนี้ไว้เนาะครับผมกันไว้ก็ดีได้อครับผม
แม่นค่ะ ค่ะค่ะ กันไว้มันสามหางหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
แม่นเพราะว่างวดล่าสุดต่อมาเพิ่นกะให้เนาะให้ล่างวิ่งหก
ค่ะ ค่ะ
จับผู้เจ็ดหกก็ขึ้นบนอีกคือเก่าครับผม
ค่ะสิอ๋อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันนี่เพิ่นให้หยังเถาะ
งวดว่างหันเพิ่นให้สำหรับเลขล่างได้อครับผม
<laughs>
เพิ่นให้ล่างวิ่งล่างหกครับผมงวดว่างหัน
ค่ะ
จับคู่เจ็ดหก
ค่ะ
<laughs> ขึ้นบนอีกแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ โอ้
นี่คือจุดสังเกตเนาะ
ย ค่ะ พี่น้องฮู้ทิศทางเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ หลายคนเพิ่นก็ว่าคือนานปล่อยแต่น้ำเชียคือคือน้ำเชียก็ท่าเลขเพิ่นคือกันค่ะแล้วก็คันเซียนใดเพิ่นเลขเข้าน้ำเชียสิโทรตลอดเนาะ
ครับ
ค่ะสิถามว่าได้ไปพ่อได้ไปแม่อันได้ไปอาจารย์ได้ไปค่ะ อันเพิ่นก็ถามว่าขอเวลาอีกจักมื้อสองมื้อเป็นจั่งซี้แหมค่ะท่านผู้ชมบางท่านเพิ่นพร้อมเลยเพิ่นก็ปล่อยเลยค่ะอ่าทางช่องก็ฟ้าวนำคือกันค่ะ
แม่นครับผม
อันเซียนเพิ่นก็ฟ้าวนำคือกันค่ะเพิ่นย้านเพิ่นบวกลบคูณหารผิดค่ะอ่าเดี๋ยวเด้ออ่าพี่สมระยองเดี๋ยวน้ำเชียสิไปตามมาให้เด้อค่ะ
ครับ ครับ
พี่สมระยองก็เข้าสองงวดเนาะ
แม่นครับผม
งวดแรกมามาล่าง งวดสองมาบนค่ะ พี่น้องเลขคำนวณมันหลายหางเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นเลขฝันอ่าบ่แม่นเลขมีที่มาได้ตัวเดียวจั่งซี้ค่ะ
ครับ
อันนี้เขาเจ้าคำนวณเองล้วนๆค่ะท่านผู้ชมคันเลขมีที่มานี่ มันจังค่อยสิหางเดียว
หางเดียวครับผมแดงกิ้งครึ่งก็ว่าไปเนาะ
ค่ะฝันหมู่นั่นค่ะ
ครับ ครับ
อ่าน้ำเชี่ยก็เห็นใจพี่น้องอยู่อ่าที่เพิ่นว่าโอ้ยหลายหางมันก็ตามบ่ไหวแล้วน้ำเชี่ยค่ะ
หาเลขส้นกันเอาเด้อครับผม
ค่ะ สู้บ่ไหวมีน้อยๆหางบ่น้ำเชี่ยพี่น้องถ้าอ่าท่านใดเพิ่นฝันแม่นเนาะ
ครับ
ค่ะมาบอกเลขทางช่องน้ำเชี่ยแหน่เด้อค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝันแม่นเลขภูมิเจ้าที่ค่ะอันในคลิปนี้น้ำเชี่ยสิอันประกาศบอกพี่น้องว่าแม่ขอนแก่นเพิ่นตกรถเด้อค่ะ เพิ่นก็สิไปวันเสาร์หั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่รู้ว่าเขาต้องให้จองล่วงหน้าค่ะเพราะว่าเขาบ่ได้แล่นประจำคือจั่งเฮาคิดว่าสิไปจักโมงมันก็ได้แหม
ครับ
แต่ว่าตามจริงรถก็ออกแต่เช้าก็มีเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็โทรก็หานำกันกับน้ำเชี่ยเขาเลยเขาบอกว่าให้จองล่วงหน้ามื้อสองมื้อค่ะ
อ๋อ
สรุปแล้วว่าวันวันวันเสาร์โอ้วันอาทิตย์อันวันที่ยี่สิบบ่ได้ไปเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเลื่อน
เลื่อนบัดนี้เพิ่นเลยจองตั๋วได้แล้ววันอังคารค่ะวันอังคารจองตั๋วได้เพิ่นก็สิไปบ้านก็สิไปเอาวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คอยติดตามเด้อค่ะอ่าน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจพี่น้อง เอฟ ซี ที่โอนเงินมาแม่เพิ่นว่าเพิ่นได้ ห้าพัน กว่าบาทค่ะค่ะขอบพระคุณเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นสายบุญดีดีค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังขอให้บอกผู้เพิ่นโทรมาค่ะโอ้ใจแม่นเพิ่นดีน้ำเชี่ยก็อยากให้เพิ่นได้เลขสามตัวตรงๆเนาะเอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเด้อค่ะอ่าบ่แม่นเซียนแต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นให้หวยแม่นเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเด้อค่ะเบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันนี้เพิ่นให้แม่วิ่งล่างหกจับคู่เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้ล่างแม่นแม่นแต่ว่ามันไปบนสองงวดแล้วค่ะงวดแรกที่น้ำเชี่ยนำเสนอเพิ่นก็ให้วิ่งล่างห้าจับคู่ศูนย์ห้าอันนั้นเขาตรงๆเลยเด้อค่ะแต่ว่ามันมาล่างค่ะงวดนี้อีกเป็นงวดที่สองเพิ่นให้วิ่งล่างหกจับคู่เจ็ดหกแต่ว่ามันไปบนเนาะค่ะหกเจ็ดค่ะจับทิศทางเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้คันเพิ่นให้ล่างมาเอาขึ้นบนเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้แต่ว่าก็บ่แน่เนาะค่ะข้างคางวดนี้อ่าเพิ่นอยู่ล่างค่ะเอาบัดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้ามาเบิ่งกันเด้อค่ะวิ่งบนเจ็ดจับคู่สามตัวบนกับเจ็ดแปดห้า สามเก้าห้าค่ะวิ่งล่างห้าจับคู่สองตัวล่างนะคะห้าศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชม ค่ะระวังเด้อค่ะสามคู่นี่สิแล่นพอวอขึ้นบนอีกค่ะ กลับนำในเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเลขเพิ่นน่ะมันบ่ต้องกลับเด้อค่ะแต่ว่า กลับแน่ก็ดีเด้อค่ะสำหรับผู้เพิ่นมีงบค่ะ เอาค่ะเขียนท่านไปค่ะแคปหน้าจอบางท่านเพิ่นก็แคปหน้าจอบ่เป็นเพิ่นอ่าให้น้ำเชี่ยว่าแชร์ตัวเลขให้ น้ำเชี่ยก็บ่อยากแชร์โดนแต่ว่าก็เอาใจพี่น้องเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นให้ล่างมันขึ้นบน สองงวดติดแล้วค่ะมีสามคู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ไก่คำแล้วค่ะท่านผู้ชมน้ำเจียสิพาดุกดิกเมียไปกินข้าวกันค่ะ ดุกดิกห่อนหลาย คือฝนสิตกเนาะค่ะมันฮ้อนฮ้อนค่ะ อยู่บ้านเฮาฝนตกบ่ค่ะท่านผู้ชม สงกรานต์นี่คือสิบ่มีหม่องอยู่เนาะค่ะฮ้อน เอาค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเลขบ่แม่นเซียนแต่ว่าเพิ่นให้หวยแม่นเด้อค่ะ อ่าเลขเพิ่นให้ล่างขึ้นบนเด้อค่ะจับทิศทางให้ถูกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ กันบนเนี่ยเด้อค่ะหรือว่างวดนี้บ่แน่อาจสิอยู่ล่างก็ได้ค่ะเพราะว่า พี่น้องก็สิจับทิศทางว่า ให้ล่างขึ้นบน อ่าสองงวดติดแล้วเด้อค่ะ สำหรับแฟนคลับของบ่แม่นเซียนแต่เพิ่นให้หวยแม่น คันบัดนี้จับทิศทางถูกดิบัดนี้ค่ะท่านผู้ชมเสียวเลขเพิ่นสามตัวล่างขึ้นบนดิบัดนี้ ปัดสามตัวล่างเพิ่นอยู่ล่างดิบัดนี้โอ้ยค่ะตะเลียตนเนาะค่ะท่านผู้ชมเลียนหน้าเลียนหลังน้ำเชียก็คือกันนั่นล่ะค่ะจังได๋ก็ขอให้พี่น้องที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียกับเก่ามาเชียถูกหวยรวยเงินเด้อค่ะท่านผู้ชม